ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โมเมนต์น่ารัก ป้องณวัฒน์พาปุ๊กลุกโปรโมทร้านคาเฟ่เบลล่าราณี เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวซุปตาร์อย่างเบลล่าราณีนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเบลล่านะคะ มุ่งแต่ทำงานแล้วก็ดูแลครอบครัวเท่านั้น ส่วนเรื่องความรักนะคะ ขอให้ปล่อยไปตามธรรมชาติ อย่างก่อนหน้านี้นะคะเบลล่าเนี่ยก็เปิดร้านขนมใจกลางเมืองนะคะ มีพี่ๆน้องๆทั้งในและก็นอกวงการนะคะ เข้ามาอุดหนุนกันไม่ขาดสายเลย ล่าสุดนะคะ ป้องณวัฒน์พาปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะ หอบดอกไม้ช่อใหญ่ร่วมยินดีกับน้องสาวคนสวยเบลล่าที่เปิดธุรกิจใหม่ ร้านคาเฟ่ที่ใช้ชื่อว่า Jo's365 อยู่แถว BTS วงเวียนใหญ่นะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ย เธอทุ่มเทแล้วก็ทุ่มทุนสร้างจริงๆนะคะ ร้านเนี่ยจึงออกมาสวยงาม มีมุมถ่ายรูปภาพเช็คอินอยู่รอบร้านไปเลย แถมเมนูที่โดดเด่นนะคะ ก็คือบานอฟฟี่นะคะ ใครลองแล้วเนี่ยต่างกดไลค์ให้กับความอร่อยรัวๆค่ะ และงานนี้นะคะพี่ชายอย่างป้องณวัฒน์นะคะ ก็ไม่พลาดที่จะทำคลิปโปรโมทร้านให้น้องสาวคนสวยนะคะ เราเนี่ยไปชมลีลาการโปรโมทร้านของหนุ่มป้องกันค่ะ
ของมากครับดีนะเจ้าของร้านนะครับนี่ฮะเจ้าของร้านนี่นะ
สวยที่สุด
อ่า อืม
ไม่เราตลกไปดึงพี่เบลแบบอย่างเงี้ย
คืองงอะไรวะเนี่ย
เย่เย่เย่อดูปะมานะ365เนี่ย365ปืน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  อืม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  ครับเลือกมากมายนะครับเพราะเราอยู่ที่ร้านโจบานอฟฟี่นะฮะที่เด็ดนะครับอันนี้ขนมปังมันเด็ดยังไงนะเจ๊
เจ๊เลยเหรอ เขาเป็นครีมคาราเมลครีมเขานำเข้าจากนิวซีแลนด์ส่วนคาราเมลเนี่ยเคี่ยวเองเป็น homemade ค่ะ
คนนี้เชียร์มากนึกว่ามีหุ้นด้วยไม่มีนะ
ของอร่อยเราก็อยากไปที่เราได้กินของอร่อย
เน่มากันเยอะเด้อ
แถวค่ะ Happy birthday เป็นการร้องเพลง
มาก
ไม่ได้แฮปในไอจีมานะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณมากค่ะ ทุกอย่าง
วิชค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อย
และเบลล่านะคะยังได้โพสต์โมเมนต์อบอุ่นที่เหล่าพี่ๆเพื่อนๆคนบันเทิงนะคะ ร่วมยินดีและก็ support ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า "It's mean a lot to me. Thank you so much for your support." มันมีความหมายมากกับฉัน ขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนของคุณ หลังจากโพสต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีผองเพื่อนคนบันเทิงนะคะ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีมากมายนะคะ อาทิ พรีม รานิดา ป้องณวัฒน์ ปุ๊กโกะ อุดดี้ ไอซ์ ศรัณยู เป็นต้นค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ